เรียน นายสุภจินะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สาย ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน คณะวิทยากร เจ้าหน้าที่ และอาสายุวกาชาดอำเภอแม่สาย ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมอาสายุวกาชาด กศน.อำเภอแม่สายในวันนี้ ด้วยสภากาชาดไทย โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงโปรดเกล้าให้สำนักงานยุวกาชาดดำเนินการพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้ ความเข้าใจ เลื่อมใสศรัทธา และเป็นกำลังสำคัญของสภากาชาดไทย โดยบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ตามหลักการกาชาดและยุวกาชาด อีกทั้งจะได้ร่วมกิจกรรมกับสภากาชาดไทยอย่างต่อเนื่องต่อไป กศน.อำเภอแม่สายได้ตระหนักถึงความสำคัญ และประโยชน์ของกิจกรรมอาสายุวกาชาด และเพื่อเป็นการเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทย ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่เยาวชนของชาติ จึงได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เยาวชนมีอุดมคติในสันติสุข มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มูลนิธิคุณความดี ตำบลเวียงทองคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ในโอกาสนี้ขอขอบคุณมูลนิธิคุณความดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดเข้าค่ายอบรมอาสายุวกาชาด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเชิญท่านประธานได้กรุณาให้โอวาทและเปิดการอบรมอาสายุวกาชาด กศน.อำเภอแม่สาย หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด รุ่นที่ ห้าพันแปดร้อยสิบแปด ทับ ชร หนึ่งร้อยสี่ ในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้อำนวยการคุณยาเพชรนอกครับเรียนท่านผู้บริหารคณะครูและวิทยากรแขกผู้มีเกียรติและยุวกาชาดทุกท่านขอขอบคุณคณะกรรมการวิทยากรและผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านที่มีส่วนร่วมดำเนินภารกิจของกาชาดยุวกาชาดในครั้งนี้ผมขอเปิดการอบรมยุวกาชาดของกศน.อำเภอแม่สายตามหลักสูตรพื้นฐานกาชาดณ บัดนี้ครับ
ขอ ปิดการเข้าค่ายอาสายุวกาชาด กศน.อำเภอแม่สาย ณ บัดนี้ค่ะ
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี